ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพาน สัตยวันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้พาข้ามด่านนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เดินทางไปกับรถทัวร์ครับ
รถขึ้นลายแท้
นครชัยแอร์หนองคาย แล้วก็ ปลายทาง กรุงเทพนะ ผมขึ้นรถสกายแล็บนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางจากด่านพรมแดนหนองคายไปที่ สถานีขนส่งจังหวัดหนองคายนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้น รถทัวร์เราจอดอยู่ที่นี่นี่ เดินทางด้วยรถสกายแล็บมาถึงเรียบร้อย สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดหนองคายครับตรงนี้ ก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ห่างจาก ด่าน พรมแดนหนองคายเมื่อสักครู่นี้ก็ประมาณเกือบ5 กิโลนะครับ นั่งรถสกายแล็บมาก็ประมาณ 10 นาทีได้นะ 10 กว่านาทีครับเมื่อสักครู่นี้ อัตราค่าโดยสารก็ต่อรองกันเองนะ เพื่อนๆถ้าจะเดินทางกับรถสกายแล็บแบบนี้ ก็สามารถต่อรองราคาได้นะ หรือว่าหารกับเพื่อนๆที่มาด้วยกันก็ได้นะครับ นี่ที่ สถานีขนส่งจังหวัดหนองคายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น ที่ทำการของนครชัยแอร์นะ ตรงนี้ก็จะมีตู้ ATM ออมสินให้นะครับ 1 ตู้ ผมเห็นธนาคารเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น จุดจำหน่ายบัตรโดยสารรถระหว่างประเทศนะครับ บ่อนขายปี้นี่เขาเรียกบ่อนขายปี้นะสำหรับภาษาลาว นี่ก็มีรถชานทัวร์ออกไป1คัน ชานทัวร์สายอุดรหนองคายนี่เมื่อก่อนนี่เขาจะเป็นเบอร์1เลยนะ ใครได้นั่งชานทัวร์นี่ถือว่า เท่มากเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเท่อยู่ แต่รถเขาอาจจะน้อยลงแล้วก็มีผู้ให้บริการ หลาย รายขึ้นนะครับ เขามีรถตู้จากหนองคายไปจังหวัดอุดรธานีด้วย เดี๋ยวเราดูรอบๆนะว่าจะมี บริษัทอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลายบริษัทนะครับนี่ ที่จำหน่ายตั๋ว รถระหว่างประเทศ แล้วก็จิรัติการทัวร์นะครับหนองคายกรุงเทพ มีรถไปหนองคายจากอุบลด้วยนะ หนองคายอุบล ทางด้านนู้นก็จะมีรถทัวร์จอดอยู่นะ หลายคันครับนี่ อันนี้เป็นรถร่วมบขส.ของบริษัทจิรัติการทัวร์นี่แหละ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมี ของเชิดชัยทัวร์นะครับ ด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำนะที่อยู่ ที่สถานีขนส่งจังหวัดหนองคาย ตอนนี้ผมจะเดินทางในเวลาประมาณ 19:30 น.ตอนนี้ก็เกือบทุ่มนึงนะครับ นี่ผมจะเดินทางกับคันนี้แหละ ของนครชัยแอร์นะวันนี้ จากหนองคายไปกรุงเทพครับ พาเพื่อนๆ เดินทางด้วยรถทัวร์ดูบ้างนะว่าจะ การเดินทางจะเป็นอย่างไร มีบริการอาหารอะไรบ้างนะครับบนรถ ออก1 ทุ่มกำหนดถึงก็ประมาณตี 5นะตี 4กว่าครับ เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เราจะไปถึง กี่โมงนะครับ ตรงเวลาหรือไม่ สำหรับนครชัยแอร์เส้นทางหนองคายอุดรธานีขอนแก่นนครราชสีมาแล้วก็ สระบุรีอยุธยากรุงเทพนี่แหละครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆของ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะเสียงผมอาจจะ ไม่สดใสเท่าไหร่แต่ผมก็สบายดีนะไม่ได้เป็นไรนะครับ ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศของบขส.นะครับบริษัทขนส่งนี่แหละ เดี๋ยวใกล้ได้เวลาแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปขึ้นรถเลย วันนี้ผมได้รถ VIP นะครับเท่าไหร่ น่าจะ24ที่นั่งมั้ง ค่าโดยสารก็801 บาทนะครับน่าจะเป็นอัตราค่าโดยสารที่ สูงที่สุดเลยแหละเพราะว่าเขาจะมีหลายราคาอยู่นะที่ผมเลือกดู ก็500กว่าบาทก็มีนะครับจากหนองคายไปกรุงเทพแต่วันนี้เราจะเดินทางกับ VIP นะวันนี้ ที่นั่งเขาน้อยนะประมาณ24ที่นั่งเลยครับ3แถวแถวละ8ที่นั่ง ก็ค่าโดยสารก็เลยแพงนิดนึงนะนี่ครับตั๋วโดยสารของเราผมจองผ่าน เว็บไซต์ของนครชัยแอร์นี่แหละเดี๋ยวขึ้นรถเลยครับ คันนี้แหละ 19:30 น.เดี๋ยวขึ้นรถครับ นี่น้องพนักงานต้อนรับเป็นผู้ชายนะวันนี้นะ ก็ จะมี3แถวนะครับ2แถวจะนั่งคู่กันส่วนเราเป็นเบาะเดี่ยวนะครับนั่งฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเราเดินทางคนเดียวนะ ขึ้นมาบนรถก็สวยงามครับ แสงไฟสวยงามสดใสทีเดียวแล้วก็ ที่นั่งกว้างขวางนะ แต่จะนอนสบายหรือไม่เดี๋ยววันนี้จะลองนอนดูนะ เพราะว่าจะเดินทางประมาณ ที่ออกจากหนองคายก็1 ทุ่มกว่านะครับไปถึงตี 4ก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะครับ กับเส้นทางสาย 23 เส้นทางนี้ นี่เราขึ้นมาบนรถนี่มีโลตัสพิบูลทัวร์ด้วยนะ กรุงเทพบึงกาฬ บุ่งคล้านะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวหนองคายนะครับหรือว่าจะ ข้ามแดนไปข้ามด่านชายแดนไปฝั่งลาวก็ได้นะครับ ไปเที่ยวลาวกลับมาอาจจะเดินทางด้วยรถทัวร์กลับกรุงเทพ ก็สามารถใช้บริการได้นะหรือว่าจะมีรถไฟก็มีนะครับ มีให้บริการเข้ากรุงเทพวันละ3ขบวน นี่บนรถทัวร์ของเราก็จะมีจอ ของแต่ละที่นั่งแบบนี้แหละมีภาพยนตร์ให้ชมนะมีเพลงให้ฟัง แล้วก็ GPS ที่จุดรถกำลังเดินทางนะครับ แต่เขาไม่มีหูฟังให้ผมก็เลยไม่ได้เปิดนะเพราะว่าหูฟังก็ต้องเตรียมมาเองนะครับ มีเบาะปรับเก้าอี้ไฟฟ้านะเบาะนวดไฟฟ้าปรับเอนนอนไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับรองน่องด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะ เป็นเบาะเขาเรียกเบาะ VIP นี่แหละครับ ของนครชัยแอร์นะครับวันนี้รีวิวเส้นทางนครชัยแอร์ เส้นทางหนองคายครับวันนี้ครับ เดี๋ยวใกล้ได้เวลาออกเดินทางละ 19:30 น.ผู้โดยสารมาครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้เราจะ มีอาหารอะไรบริการบ้างนะแต่นครชัยแอร์เขาจะไม่ จอดให้รับประทานอาหารนะครับเขาจะแจกเป็นข้าวกล่องเลย เบาะก็มาตรฐานทั่วไปนี่แหละครับมีช่องเสียบ ชาร์จ USB มีถาดรองอาหารแบบนี้นะ ถาดวางอาหารเขาจะมีให้พับขึ้นมาแล้วเอาสายเกี่ยวนะเดี๋ยวผมเกี่ยวให้ดู แบบนี้ครับแล้วก็จะวางอาหารได้ วางน้ำวางขนมเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานมาแจกนี่แหละครับ
จากบริษัท
พร้อมออกเดินทางนะครับ 19:30 น.วันนี้ จากจังหวัดหนองคาย ตอนนี้บนรถก็เปิดไฟสว่างอยู่นะ แต่เมื่อรถออกเดี๋ยวก็จะต้องปิดไฟนะครับ
สวัสดีครับ นครชัยยินดีต้อนรับทุกท่านเดินทางสู่กรุงเทพมหานคร ด้วยระยะทาง 614 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 9 ชั่วโมง 40 นาที พนักงานขับรถคุณพิชัยและกับผมสุรพัฒน์ยินดีให้บริการนะครับ ท่านผู้โดยสารประสงค์ลงณจุดใดกรุณาแจ้งกับผมได้เลยนะครับ รถคันนี้มีอุปกรณ์อำนวยสะดวกให้ท่านคือเบาะนวดไฟฟ้าอัตโนมัติเบาะสามารถปรับเอนนอนและรองน่องได้ไฟอ่านหนังสือไฟเรียกพนักงานอยู่ด้านเหนือศีรษะของท่าน และห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านท้ายของรถประตูทางออกฉุกเฉินมีทั้งหมด 3 จุด คือหลังคารถ 2 จุดและหลังเบาะแถวที่ 6 1 จุด ถังดับเพลิงนิรภัยมีทั้งหมด 2 ถังอยู่ด้านหน้าและหน้าถัง กระจกนิรภัยมีทั้งหมด 2 บานสังเกตได้ที่สติกเกอร์ติดกระจก ค้อนทุบกระจกนิรภัยติดอยู่ที่เสาด้านข้างผนัง หากเกิดเหตุฉุกเฉินให้ปฏิบัติตามที่กระผมแนะนำนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ข้อกฎหมายกำหนดคือห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์มือถือเพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น รถนครชัยจำกัดความเร็วไว้ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงาน ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งในครั้งถัดไปได้ที่สถานีเดินรถนครชัยแอร์ทุกสาขา หรือ call center หมายเลข 1624 หมายเลข 1624 ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้นะครับกับผมสุรพัฒน์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ออกเดินทางนะครับ 19:24 น.นะออก จากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดหนองคายแล้วก็กำหนดถึง 4:30 น.นะครับของ คืนพรุ่งนี้ นี่บรรยากาศภายในรถของเรา แอร์ก็จะอยู่ด้านบนนู่นนะ มีช่องสำหรับเก็บกระเป๋าอยู่เหนือศีรษะนะครับ ตอนนี้น้องพนักงานกำลังมาสอบถามจุด ที่ผู้โดยสารจะลงนะครับ ว่าจะลงที่ไหนบ้าง ก็มี รังสิตแล้วก็สถานีเดินรถนครชัยแอร์ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปลงที่สถานีเดินรถของนครชัยแอร์นะ น่าจะ สุดปลายทางเลยมั้งครับ เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดหนองคาย เดี๋ยวเราจะผ่านจังหวัด อุดรธานีแล้วก็ขอนแก่นนะครับ นครราชสีมาตามลำดับ
แท็กซี่จะเรียกง่ายกว่า แล้วก็ถ้าจะไปขึ้น BTS ก็มีรถตู้ ไปลงที่ไหน
แล้วก็อันดับแรกเราก็จะได้น้ำดื่มนะครับ 1 ขวด เป็นน้ำสิงขวด 600 มิลลิลิตรนะครับ 1 ขวด เดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะมี เป็นข้าวกล่องนะครับมาเสิร์ฟ เพราะว่าหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยรถก็จะปิดไฟนะ เพื่อให้ผู้โดยสารได้พักผ่อนนะครับ ในการเดินทางในคืนนี้
ผมตี 5ก็ถึงแล้วตี 5ถึงนครชัย
มาแล้วครับ เมนูต่อไปเป็นข้าวกล่องนะครับ 1 กล่อง
ถึงหมอที่นั่นเราก็ตัดสินใจผมจะได้ไปเช่า
กับข้าวด้านในเดี๋ยวผมเปิดให้ดู น่าจะเป็นผัดไข่อะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ไข่ต้มได้ครึ่งลูกนะ นี่อาหารเย็นของคืนนี้นะครับแล้วก็มีน้ำผลไม้มีเวเฟอร์ ขนมขาไก่นะครับผมเลือกเป็นขาไก่นะ น้องเขาให้มาเลือกได้เป็น1อันนะ จะเอาขาไก่หรือว่าเป็น ปลาหมึกเบนโตะ ผมก็เลือกเป็นไอ้นี่แหละ นะง่ายดีครับ หลังจากน้องเขาเสิร์ฟอาหารเสร็จเรียบร้อยเขาจะให้เวลาเราสักครู่ในการ รับประทานอาหารเย็นนะครับก่อนที่จะปิดไฟ บนรถนะต้องรีบรับประทานนะครับเนื่องจากว่า แป๊บเดียวจะปิดไฟแล้วนะ นี่ตอนนี้เริ่มปิดไฟเรียบร้อย ผู้โดยสารก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยบางคนเขาก็ไม่ทานหรอกครับ ไม่ทานก็สามารถนำกลับบ้านได้นะครับ พอน้องเขาเก็บขยะเรียบร้อยรถก็จะปิดไฟทั้งหมดเลยแล้วก็ จะเปิดเฉพาะไฟทางเดินไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้มืดเกินไป แล้วก็จอภาพจอมอนิเตอร์ของเราก็สามารถชมภาพยนตร์ได้นะ ถ้าอยากชมหรือไม่อยากชมก็สามารถปิดได้ครับ เพื่อพักผ่อน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเดินทางนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแล้วครับเนื่องจากว่าการเดินทางก็เป็นการเดินทางช่วงกลางคืนเดี๋ยวถ่ายตรงไหนได้เดี๋ยวผมถ่ายเพื่อนๆได้ชมนะ นี่ตอนนี้ บนรถปิดไฟหมดเรียบร้อยเพื่อให้ผู้โดยสารได้พักผ่อนนะครับ น้องเขาก็จะมาบอกว่า สำหรับเสียงโทรศัพท์ให้ เปิดเป็นระบบสั่นนะครับเพื่อที่จะ ไม่รบกวนผู้โดยสารท่านอื่น นี่ครับแสงจันทร์ที่จังหวัดอุดรธานีครับตอนนี้ วันที่ผมถ่ายทำเพิ่งจะ เลยผ่านวันลอยกระทงมาไม่นานนะ เดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าจังหวัดอุดรธานี แต่รถอาจจะไม่ได้เข้าเมืองนะครับเนื่องจากว่า เป็นรถที่ ต้นทางหนองคายนะครับแล้วก็ผู้โดยสารเต็มมาเรียบร้อย เราจะ ผ่านไปทางเลี่ยงเมืองอุดรธานีนะครับเพื่อที่จะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นต่อไป ตอนนี้เราอยู่จุดตัดทางรถไฟนะครับจะมี ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมันคานะ หนองคายกรุงเทพอภิวัตรผ่านเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เห็นป้ายของ อนุสาวรีย์ กรมหลวงประจักษ์นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี ภูฝอยลม แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีครับ เดี๋ยวรอรถไฟผ่านสักครู่ออกเดินทางกันต่อครับ นี่ครับสัญลักษณ์ของอุดรธานีก็คือ ไหบ้านเชียงนี่แหละครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกเมืองแล้วนะ ถ้าเป็นขาเข้ามาก็จะเป็นจุดที่จะ เข้าเมืองนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ให้เรารู้ว่า เรามาถึงจังหวัดอุดรธานีเรียบร้อย เราก็จะเห็น ไหบ้านเชียงจำลองใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ออกเดินทางกันต่อ เราจะผ่านอำเภอกุมภวาปีนะครับอำเภอโนนสะอาด แล้วก็ อำเภอเขาสวนกวางอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้ พนักงานขับรถ จะต้องเข้ารับการตรวจนะครับที่จุดตรวจพนักงานขับรถ โดยสารสาธารณะจังหวัดอุดรธานีครับ เพื่อให้ มั่นใจในความพร้อมของพนักงานขับรถนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะออกเดินทางต่อนี่พคร.ของเรานะครับ ที่พาเราเดินทางมา แล้วก็ ตอนนี้ก็รับการตรวจอยู่ที่จุดตรวจรถโดยสารสาธารณะนะครับจังหวัดอุดรธานี แสงจันทร์สวยจริงๆนะ วันนี้นะ อาจจะไม่เต็มดวงเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าผ่านวันลอยกระทงมา เมื่อไม่กี่วันมานี้เองครับออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางแยกที่จะไป อำเภอกุมภวาปีนะครับตรงนี้จะเป็นธนาคารกรุงไทย สาขากุมภวาปีแล้วก็ ทางตัวอำเภอจะไปทางด้านโน้นนะ ถนนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละครับ จะห่างจากจุดนี้ประมาณสัก10 กิโลได้มั้งตัวอำเภอนะ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ แล้วต่อไปเราก็จะผ่านอำเภอโนนสะอาดนะ แล้วก็อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น อำเภอน้ำพองครับแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จะออกจากอำเภอเมืองขอนแก่นนะผ่านอำเภอ พลอำเภอบ้านไผ่ ก่อนที่จะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาต่อไปครับ ตอนนี้เราถึงอำเภอเขาสวนกวางนะครับ จังหวัดขอนแก่น ตรงนี้เมื่อ 20-30 ปีก่อนนะ ถ้ารถ เขาเรียกรถอะไรรถบขสใช่ไหม สีส้มมาก่อนเนี่ยจะเป็นรถพัดลมนะ ที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ จะจอดที่นี่แล้วก็จะมีไก่ย่างเขาสวนกวางนี่แหละครับ ขึ้นมาขาย เยอะมาก ตอนนี้ก็น้อยลงไปนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เขาจะมีจุดขาย จุดที่กำหนดให้ขายนะครับ ไก่ย่างเขาสวนกวาง หรือว่าถ้าเพื่อนๆที่ ต้องการรับประทานนะ สามารถขึ้นรถไฟได้นะ ถ้าเป็นรถไฟชั้น 3 นี่จะมีไก่ย่างเขาสวนกวางขึ้นมาขายแน่นอน อำเภอเขาสวนกวางครับ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอพลนะครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นก็จะมี จุดตรวจรถโดยสารสาธารณะอีกหนึ่งจุดนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านภูมิสุขนะครับ ภูมิสุขเมืองพล ขายของฝากของที่ระลึก อาหารพื้นบ้านนะครับหม่ำประเภทหม่ำประเภทไส้กรอกแบบนี้แหละ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆรู้จักหม่ำกันหรือไม่นะ ก็ ประเภทแนวเดียวกับไส้กรอกนี่แหละครับ แล้วก็เขาจะมีร้านที่อยู่ข้างถนนนะ เป็นเพิงเป็นร้านแบบนี้แหละ เยอะมากนะครับที่อำเภอพล ถ้าเพื่อนๆ ผ่านมานะ สามารถ จอดซื้อได้นะครับ เป็นของฝาก ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ หม่ำครับหม่ำ คล้ายๆกับไส้กรอกอีสานนี่แหละครับ แต่เขาจะใช้ เป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัว นี่ครับร้านแบบนี้เลยเยอะมากเห็นไหมที่ห้อยอยู่แบบนี้แหละครับ เราจะเห็นแบบคล้ายๆแบบไส้กรอกนะ เหมือนจังหวัดอุดรธานีก็จะอยู่แถวๆอำเภอกุมภาวาปี ก็จะมีร้านข้าวหลามนะครับ ตามข้างทางแบบนี้เยอะมากเหมือนกัน แต่ ส่วนมากเขาจะขายตอนกลางวันนะ นี่ หลายร้านเลยครับเห็นไหม ร้านขายหม่ำนะครับไส้กรอกอีสานนี่แหละ ตอนนี้ก็เกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขออนุญาต นอนนะครับ นอนหลับพักผ่อนสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนถ้าผ่านตรงไหนที่ น่าสนใจเดี๋ยวถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ หรือถ้าไม่มีอะไรก็ เจอกันตอนเช้านะ ก่อนที่จะ เข้าสถานีเดินรถนครชัยแอร์ สถานีปลายทางของเราครับในวันนี้ ตอนนี้ก็เกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับ เดินทาง กำลังจะออกจังหวัดขอนแก่นเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
เตรียมไปรับสัมภาระด้วยนะครับเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งในครั้งถัดไปได้ที่สถานีเดินรถนครชัยแอร์ทุกสาขา หรือ call center หมายเลข1624หมายเลข1624โอกาสหน้านครชัยแอร์ขอรับใช้ท่านใหม่อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
พอเช้ามาน้องพนักงานต้อนรับก็ กล่าวขอบคุณผู้โดยสารนะครับ ก่อนที่ รถกำลังจะเข้าสถานีเดินรถนครชัยแอร์ครับ แล้วก็ก่อนถึงปลายทางก็จะมี ผ้าเย็นให้1ผืน แล้วก็ นมถั่วเหลืองให้1กล่องนะครับ ผ้าเย็นผมใช้เรียบร้อยละ แล้วก็มีนมถั่วเหลืองให้ด้วยนะ1กล่องครับ ก่อนที่เราจะถึงสถานีเดินรถนครชัยแอร์ ปลายทางของเราในวันนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงตีสี่นะ ตีสามกว่าๆเองครับตอนนี้ ตอนนี้เราเดินทางถึง สถานีเดินรถของนครชัยแอร์วิภาวดีรังสิตเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงจากรถนะ แล้วก็ไปลาเพื่อนๆด้านล่างนะครับวันนี้ ยังไม่ตีสี่นะครับตอนนี้มาถึงก่อนเวลานะนี่ครับ 3:49 น.วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ การเดินทางกับผมสมพาน สัตยวันนะ เดินทางกับรถทัวร์ครับวันนี้นครชัยแอร์อีกหนึ่งเส้นทาง หนองคายกรุงเทพนะครับ เดินทางจากหนองคายเมืองที่ มีด่านพรมแดนไปที่สปป.ลาวนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1สร้างอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับถ้าเพื่อนๆต้องการไปเที่ยวก็ เดินทางกับรถทัวร์แบบนี้ได้ เดินทางถึงเรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งที่ ร่วมชมคลิปการเดินทางกับผมในวันนี้นะเสียงอาจจะแหบแห้งไปอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากว่า โดนแอร์ เป่าเย็นเหมือนกันนะวันนี้ นี่ shuttle bus เขาจะเริ่มให้บริการตอนตี 5นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ตี 4ก็คงต้องอาศัยแท็กซี่นะครับในการเดินทางถึงปลายทางเรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่ง ที่ร่วมเดินทางกับผมสมพาน สัจวันครับ วันนี้นครชัยแอร์เส้นทาง สาย 23 นะครับ หนองคายกรุงเทพ คันนี้แหละพาเราเดินทางมาจากหนองคาย 19:30 น.ตอนนี้ ตี 3:40 50 นาทีแล้วครับตอนนี้ครับ เข้ามาด้านในมีห้องน้ำให้บริการนะแต่เสียค่าบริการนะครับ ทางด้านนี้ มีเซเว่นอีเลฟเว่นให้บริการด้วยที่ สถานีเดินรถนครชัยแอร์ แล้วก็มีแท็กซี่ให้บริการเยอะ ผู้โดยสารก็มารอแล้วนะตอนตี 4กว่าแบบนี้ตี 4แบบนี้เนาะ วันนี้ขอลาที่นี่เลยนะครับพบกันใหม่กับต่อไปขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ